สวัสดีครับ วันนี้ก็เอาบรรยากาศนะครับ ฝนตกนะครับ เขาที่เราเห็นนั่นจะเป็นวิวของเทือกเขาใหญ่นะครับ บรรยากาศของเขาใหญ่เวลาฝนตกก็จะมี หมอกนะครับลอยเต็มภูเขาเลยนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูที่ดิน แปลงเล็กหนึ่งแปลงนะครับ ที่ดินแปลงเนี่ยมีเนื้อที่ 50 ตารางวานะครับ ที่ดินแปลงเนี่ยอยู่ตำบล เขาเพิ่มนะครับอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับถนนเนี่ยก็จะเป็นถนน คอนกรีตที่เพิ่งลาดเสร็จใหม่ๆนะครับ ถนนเส้นเนี่ยจะเป็นถนนเส้นเมนนะครับ แต่ว่าที่ดินแปลงเนี่ยจะเป็นที่ดินที่เข้าซอยไปถนนของซอยเนี่ยก็จะเป็นถนน หินคุกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น รอบๆเนี่ยก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับมาสร้างบ้านเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนกรุงเทพนะครับ มาปลูกบ้านพักตากอากาศไว้ มาพักผ่อนนะครับ วันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็จะมี เริ่มต้นนะครับของที่ดินแปลงเนี่ยก็ 50 ตารางวานะครับ เนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศของเพื่อนบ้านนะครับ ที่ดินแปลงเนี่ยนะครับที่เราเห็นเนี่ยก็ ทางเจ้าของเขาก็ยังไม่ได้เคลียร์ริ่งอะไรนะครับก็จะเป็นต้นหญ้ารกๆอยู่นิดหน่อยนะครับถ้าคนซื้อต้องการซื้อเนี่ยก็ ใช้รถดันแค่แป๊บเดียวนะครับ ไม่เกินชั่วโมงก็เสร็จแล้วนะครับ รอบๆเนี่ยก็จะมีเพื่อนบ้านที่ ทั้งมาไถแล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ จากเสาต้นเนี่ยนะครับ เนื้อที่ 50 ตารางวานะครับตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ ที่ดินแปลงที่เราจะขายเนี่ย50 ตารางวาก็คือแปลงนี้เลยนะครับ ข้างเคียงก็จะมีหมุดอยู่แล้วนะครับ มีหมุดมีเสาปักอยู่แล้วนะครับ คือแปลงนี้เลย นะครับทั้งด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยก็มีเพื่อนบ้าน ด้านในก็มีเพื่อนบ้าน ต้องบอกว่าแอเรียเนี้ยมีเพื่อนบ้านเยอะนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกรุงเทพแล้วก็มาสร้างบ้านพักสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ในแปลงของที่ดินก็ไม่ได้มีไม้ใหญ่อะไรมากมายนะครับ ก็จะเป็นแค่แบบต้นหญ้าเล็กๆนะครับ เอารถมาดันไม่เกินชั่วโมงก็เสร็จนะครับ ถนนก็จะเป็นถนนหินคุกถนนลูกรังอยู่นะครับ ถ้าทางด้านซ้ายของแปลงที่ดินนะก็มีเพื่อนบ้านที่ถมแล้วก็ล้อมรั้วไว้แล้วนะครับ ด้านในมีเพื่อนบ้านอีกหลายหลังนะครับนี่จะเป็นบรรยากาศเป็นวิวไอ้ที่เราเห็นด้านหน้านั้นนะฮะฝั่งเขาเนี่ยพอข้ามเขาไปเนี่ยก็จะเป็นเขาใหญ่แล้วก็เป็น ตำบลชะอมนะครับ ต้องบอกว่าที่ดินแปลงเนี่ยติดกับ ตำบลชะอมเป็นรอยต่อเลยนะครับ พอเหมือนกับว่าข้ามฝั่งเขาไปก็จะเป็นตำบลชะอมนี่นะครับ ก็จะเป็นเพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนบ้านส่วนใหญ่จะเป็นคนกรุงเทพแล้วก็จะเป็นคนที่มาอยู่ประจำก็มีนะครับ มีเยอะด้วยนะครับ มีทั้งอยู่ประจำแล้วก็เป็นคนกรุงเทพที่ย้ายมาอยู่เลยก็มีนะครับ แล้วก็ไว้มาพักผ่อนเสาร์อาทิตย์ก็มีนะครับ ที่ดินเป็นที่ดินที่อยู่บนเนินเขาแล้วก็เห็นวิวเทือกเขาใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีภูเขานะครับล้อมรอบไปเลยนะครับ ก็จะที่ดินแปลงเนี่ยก็จะเป็นที่ดินที่ ยังไม่ได้ถมยังไม่ได้ปรับนะครับ คนซื้อก็ ทางเจ้าของเขาขายราคาที่แบบ ยังไม่ถมยังไม่ปรับ เพราะส่วนเนี่ยถ้าขาย ถ้าถมแล้วนะครับ ปรับแล้วก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ ที่ดินตำบลเขาเพิ่มนะครับ เนื้อที่ 50 ตารางวานะครับ ด้านหน้าของที่ดินเนี่ยหันไปทางทิศใต้นะครับ หันไปทางทิศใต้ แล้วก็เป็นที่ดินวิวภูเขานะครับ มีเสาไฟนะครับ สายไฟก็มีเพื่อนบ้านนะครับ แล้วก็มีน้ำนะครับ น้ำเนี่ยจะอยู่ด้านหน้านะครับ ก็มีคนอยู่นะครับ เพื่อนบ้านเยอะ ก็จะมีบ้านสวยๆ สนใจนะครับ ที่ดินแปลงเล็กเนื้อที่ 50 ตารางวา ไว้ปลูกบ้านพักหลังเล็กๆนะครับ บรรยากาศเทือกเขานะครับ 0814177993 K Interest ครับ สวัสดีครับ